สวัสดีครับวิดีโอชุดนี้คอนเซปต์การเดินจะเป็นห้าแต้มทั้งไปและกลับนะครับ เดินห้าแต้มอย่างเดียวนะครับ คอนเซปต์การเดินใครชอบห้าแต้มก็ ลองศึกษาดูได้ถูกผิดขออภัยนะครับ อาจจะ ไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าแต้ม มานี่ ขึ้นนี่ เข้าไป ต่อไป ต่อมานี่ก็ต้องต่อไปนี่ คอนเซปต์การเดินห้าแต้มร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนี่ เข้านี่ เราร่มดีไหมหนึ่งมาหก สิบสิบห้ากินไปตกหมายเลข ยี่สิบหกกินมาแล้วเราเดินเข้าฮอตเนาะ ไปเลยครับ ไปเลย เข้าฮอต หนี กินฟรี หมากจะได้เหลือเท่ากันอ้าวโดนฆ่าซะแล้วเราลืมไปว่าเขาฆ่าได้นี่หว่าโอ้ตาย ตายแล้วงานนี้ หนี มานี่ มานี่ ขึ้นไป มานี่ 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 เข้า เข้าเข้าเข้า อืมไปทางนู้นก่อน ไปนี่ เข้าไป มานี่ จับนี่ ต่ออ่าถ้าต่อก็เสมอกันครับ ห้าแต้มทั้งไปและกลับ ขึ้นไป ขึ้นไป มานี่ ไป มานี่ ไป มานี่ ขึ้น ขึ้นนี่ ขึ้นนี่ มานี่ ขึ้นนี่ เป็นสามเรียงแล้วครับ <laughs> เป็นผสมสามเรียงแล้วนะทีนี้ เป็นผสมสามตัวเรียงแล้ว อ่า นะครับ เข้าแต้มนี้ ขึ้นนี่ เป็นผสมสามเรียง เดินไปนี่ กิน เร่งเข้ามา กินฟรี เข้า โอ้ย สวนเหรอ เดินสวน กินไหนดีอะทีนี้ ถ้ากินนี่กินเข้าฮอต เอาไป กินตัวฟรีก่อนเนาะ ยังไงก็ได้กินอีกตัวหนึ่งนะครับ เข้าฮอตตัวนี้ เข้าฮอต หนี เดี๋ยวจะโดนจับกินฟรี นี่จับนี่ ไปนี่ เข้าฮอต โอกาสเข้าฮอตสองตัวมาแล้วครับ แต่หมากเราเฮ้ย เท่ากันอยู่ สี่ตัวเท่ากัน แต่เรากำลังจะมีฮอตสอง น่าลุ้นครับเกมนี้ ว้าว เกมนี้ยาวมากครับท่านผู้ชม ยาวมากๆเลย เข้าก่อน เข้าก่อนหนึ่ง เอาละครับ เราเข้าทางโน้นไม่ได้ ถ้าออกมาก็จะโดนฆ่าฮอต ฮอตตัวนั้นก็ออกไม่ได้นะ หมายเลขสี่ ออกมาโดนฆ่าแน่ ตัวหมายเลขห้าก็เข้าหมายเลขหนึ่งไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ก็เลยจำเป็นต้องเดินสามสองยี่แปดครับ จำเป็นต้องเดินตัวนี้ เอาละครับเวลาคู่แข่งกำลังจะหมดลง ความเครียดเริ่มมาเยือนสี่ สามโอ้โหอย่าบอกนะว่าปล่อยเวลาหมด ทีนี้เข้าได้แล้ว หนี อ่าหนีก่อน ตามกิน กันไม่ได้ด้วยครับตัวนี้ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนี ให้กินฟรีหนึ่งตัว สอง มานี่ จับกิน ฮอตหนี ฮอตหนี ไปนี่ ยอมแพ้นะครับ มาครับคู่ที่สองคอนเซปต์ การเดินห้าแต้มทั้งไปและกลับ ห้าแต้มทั้งไปและกลับ ไป มานี่ ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นนี่ ขึ้นนี่ก็ต้องต่อแหละเนาะตัวเดียวนี่แหละ ที่จะทำได้ ต้องต่อต้องต่อ ขึ้นมานี่ก็ นี่ก่อน มานี่ สิบ สิบสี่หรือหนึ่งมาหกดีไหม <laughs> หนึ่งมาหก หนึ่งมาหกโป๊ะ สามมาแปดปั๊บ กินสองโอเค นี่ หนี ไปนี่ มานี่ มานี่ ลง หนี เข้ามานี่กิน ไป อ้าวสลับล่างสลับล่าง ไป สลับร่าง มานี่ ไป มานี่ ว่าน่าจะเสมอเลยนะครับ ไล่ไหนก็เสมอแล้วแหละ เสมอไปครับ ขึ้นไป ห้าแต้มไปกลับนะครับ ห้าแต้มไปกลับ ขึ้นมา ขึ้นไป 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 จะต่อสอง หนี ต่อขึ้นมา มานี่ มานี่ เข้ากิน ว้าวตัวนี้เขาเดินดีมากเลยครับ กดดันตลอดเลยทีนี้ ให้กิน เตรียมยิง เตรียมยิงเตรียมยิง เอาละครับคู่แข่งเริ่มเครียดกับเกมนี้ เอาพี่จะปล่อยให้เวลาหมดจริงๆเหรอ พี่จะไม่เดินเลยเหรอ <laughs> ตายแล้ว สอง โอ้ย ตายตายตายผมตกใจหมดนะครับ นึกว่า แกจะปล่อยให้เวลาหมดไปจริงๆ อืม แกก็แก้หมากได้ดีนะ ไป แก้หมากได้ดีครับ มานี่ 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 เอาละครับ ตัวน้อยกว่านะครับเรา มานี่ ขึ้นไป มานี่ เข้ากิน ถ้าปล่อยก็เสมอกันนะครับ แต่คู่แข่งหวาดเสียวนิดหน่อย หวาดเสียวนิดหน่อย ผมก็พยายามจะไปกินฟรีแหละ งานนี้ หนีนั่นแหละครับ คู่แข่งเดินดีละ ถ้าหนีอ่ะดีนะครับ ถ้ายังอยู่ที่เดิมนะอันตราย อ่า เขาจะฆ่าฮอต ไล่ ลง ไล่แล้วก็ลง ลงแล้วก็ไล่ ไป อืม เสมอเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม หนีไม่พ้นหรอก โอ้ ไม่ยอมให้เสมอด้วย ไป โอเค เสมอกันไปครับ